ครับวันนี้ลุงพงษ์ก็จะพามาดูเป็ดนะครับ อาการไม่ค่อยดีนะครับ ฝนตกนะครับ ฝนตกแล้วก็ไม่ได้ กันไม่มีอะไรปิดนะครับ เพราะว่าไม่ได้ใช้แม่เป็ดกกนะครับ ว่ามีอาการกี่ตัว นะครับ วิธีสังเกตนะครับก็จะ ซึมๆนะครับ นะครับแล้วก็จะมีเสียง เวลาหายใจนะครับ ก็จะมีเสียงคล้ายเป็นหวัดนะครับ นี่ ตัวนี้เดี๋ยว เสียงคล้ายเป็นหวัด กินน้ำลูก นี่ใช่ไหม นะ นี่ครับหน้าฝนนะครับ บางทีโรคก็มากับฝนเยอะแยะเลย นะครับ อันนี้เป็นน้ำไบโอบีสองนะครับ จะรอดหรือเปล่า นะครับ ให้ลูกมา รอดไหมเดี๋ยวกินน้ำกินน้ำมา ลงแก้หวัด กินน้ำมาลูก ดูว่าจะรอดหรือเปล่า เนี่ยอ่อนเพลียแล้วก็นอนหงายท้องนะครับเมื่อกี้ นี่ก็ ฝนนะครับที่สำคัญอ่ะภาชนะใส่อาหารนะครับ คอกที่เลี้ยงนะครับ แล้วก็ แล้วก็อาหารนี่ก็ต้องใหม่เสมอนะครับ ที่นอนหงายท้องเลยนะครับ เมื่อเช้าก็ตายไปตัวหนึ่งวันละตัวสองตัว นะครับ ก็เลยเอานี่ครับ เอากระเบื้องเก่ามาปิดนะครับ ไม่ให้ลมโกกนะครับ อะไรไหมลูก อ่ะเดี๋ยวกินน้ำเดี๋ยวจะได้หายไปเร็ว ไปกินน้ำมาอ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวมากินน้ำมาลูกมา อ่ะ ก็เฝ้าดูอาการนะครับว่าจะเป็นยังไง แต่ถ้าเป็นเยอะๆนะครับก็เมื่อเช้าดูไม่ทันนะก็ไม่รอดนะครับ ให้ดูตานะครับ ตายัง ถ้าตาไม่ใสนี่เรียบร้อยเลยถ้าตาขุ่นนะครับ นี่พอเห็นไหม นะครับจากประสบการณ์ของลุงพงษ์เอง นะครับ น้ำมาลูก น้ำมา ดูดิเป็นไง เสียงฟิตฟิตเลย โอเคนะครับก็ปล่อยให้เขา นั่นไปก่อนนะครับ ถ้าใครมีคอกคอกแยกก็แยกนะครับ นะครับ หน้าฝนก็ดูแล นะครับ ดูแลลูกเป็ดให้ให้ ให้ได้รับความอุ่นอย่าให้โดนฝนนะครับอย่าให้เขาหนาวนะครับถ้าเขาหนาวเขาจะจะเดินไปซุกกันแบบนี้นะครับ เพราะว่าอย่างของลุงพงษ์อ่ะไม่ไม่ได้ใช้ แม่เป็ดกกเนาะ ประมาณนี้ บางตัวภูมิคุ้มกันดีก็จะเนี่ยกลางวันเขาจะแอบหลับ เป็นไง ดีขึ้นยัง ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ลุงพงษ์ก็จะมาอัปเดตให้นะครับว่าจะรอดหรือไม่รอดนะครับตัวนี้ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็พามา แลกเปลี่ยนเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ